รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการวาดวิทย์ครับ วันนี้นะครับจะมาปรึกษาครูวาเลนไทน์อีกแล้วครับเพราะว่าไปเถียงโอ้โหเถียงคนอื่นตลอดเลยนะครับเนี่ยช่วงนี้กำลังฮิตปลูกต้นไม้ภายในบ้านมากครับปลูกก็เป็นไงโอ้โหร่มรื่นมองไปไหนก็สวยงามไปหมดครับ สูดหายใจจนขนจมูกร่วงเลยนะคะเนี่ย <laughs> นะครับแต่พอเอาเข้าไปปลูกในห้องนอนเนี่ยทำไมถึงต้องโดนด่าด้วยก็ไม่รู้นะครับก็ทำไมอ่ะอยากนอนแบบออกซิเจนเยอะๆไม่ได้หรอนะครับเดี๋ยวนี้นะครับมาไขความลับนี้กันถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมปากกาให้พร้อมแล้วมาวาดวิทย์ครับ
ยังไงเรา
ขอความช่วยเหลืออีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ไปเถียงให้หน่อยไม่ต้องเล่าวันนี้ไม่อยากฟังวันนี้อยากไปให้ไปด่าคน
อ๋อไปด่า
ใช่ ไปด่าคนที่มาด่าแม็ก
อุ้ย
เขาบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยมาปลูกต้นไม้ในบ้านไม่มีความรู้เขาพูดคำนี้เลย สะเทือนใจมาก
จริง
<laughs> ทำไมอะ
ต้นไม้เนี่ยหรือสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าผู้ผลิต
ผู้ผลิต
ผู้ผลิตเราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า producer ผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง
พี่ว่าแม็กเรียกว่าได้ไหมว่าผู้ผลิตคือพืชได้ไหมหรือว่ามันไม่ครอบคลุมฮะ
no no โลกของเราน้ำกับดินอะไรมากกว่ากัน
น้ำกับดินน้ำ
น้ำ3ดินเท่าไหร่คะ
ดินหนึ่ง
แสดงว่าต้นไม้อยู่ในน้ำไหม
ต้นไม้ไม่
แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำที่สังเคราะห์แสงได้คือสาหร่าย
อ๋อพอพูดว่าพืชปุ๊บเนี่ยมันก็จะครอบคลุมแค่แบบว่าเหมือนบนดินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งโลก่อ๋อ
ใช มันไม่ครอบทั้งโลก
โอเคผู้ผลิต
เราต้องให้เกียรติสาหร่ายด้วยเขาเป็นผู้ผลิตหลัก
เดี๋ยวเขาร้องไห้ หลักเลย
เลยก็น้ำมันเยอะอ่ะคราวนี้เราจะแบ่งผู้ผลิตผู้ผลิตนะก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้
อ๋อ ครับผม สร้างอาหารได้พี่ว่าแม็กงงนิดนึงขอนิดนึงได้ไหมคำว่าสร้างอาหารเนี่ยเอาจริงๆนะคำเนี้ยเรียนตั้งแต่ประถมเลย
จำได้ไหม ยังไง งงใช่ไหม
แต่งงว่าสร้างอาหารคืออะไรขอแบบคำที่แบบเข้าใจง่ายๆเลยครับพี่วาครับ
อาหารที่เรากินเนี่ยเราต้องย่อยเพื่อได้เป็นน้ำตาลออกมา
อ่าฮะ ครับผม
แล้วน้ำตาลเนี่ยค่อยไปสันดาปเป็นพลังงาน
น้ำตาลสันดาปเป็นพลังงาน
คราวนี้ต้นไม้เนี่ยเขาก็สามารถสร้างน้ำตาลได้ตัวเอง
อืม
อาหารเขาคือน้ำตาลนั่นแหละ
อ๋อคำว่าสร้างอาหารก็คือเขาสร้างน้ำตาล
เขาสร้างน้ำตา ลเขาน้ำตาลเขาเนี่ยก็ขนส่งไปยังบริเวณต่างๆอวัยวะต่างๆของเขา
อ่าฮะก็คือไปอยู่ตามจุดต่างๆ
เพื่อให้เขาใช่ให้เขาเอาอาหารที่สร้างเนี่ยใช้
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ผลิตเขากะว่าจะสร้างพลังงานมาเนี่ยเพื่อใช้เองแหละแต่เขาดันไปโดนกิน
ใช่ ใช่ ถูกต้องในโลกนี้มีผู้ผลิตใช่ไหมคะมีผู้อะไรอีกนะ
ครับผม ผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ย่อยสลาย
อ่า
ผู้ผลิตโปรดิวเซอร์ผู้บริโภค
ผู้ผลิตโปรดิวเซอร์ ผู้บริโภคโอ้ยตายแล้วว่า
consumer ผู้ย่อยสลายเราเรียกว่า decomposer
โอ้นะครับ
ผู้ผลิตนะคะก็เป็นคนที่สร้างอาหารได้ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
ครับผม
autotroph
autotroph autotroph
เป็นการสร้างอาหารโดยอัตโนมัติด้วยตัวเอง
ครับผม
กับกลุ่มที่สร้างอาหารอย่างหลากหลายเรียกว่า heterotroph
สร้างอาหารอย่างหลากหลาย
ก็โดยการไปกินเขาหรือว่าไปดูดซึมเขา
อ๋อ ไปดูดซึมมาเป็นพลังงานหรือไม่ก็ไปเอาฉันจะเอาพลังงานจากแกเขากินแกนั่นแหละอ๋อ
ใช่ก็เรียกว่า heterotroph
โอเคครับ นะฮะ
แต่วันนี้เรามาพูดถึงการสังเคราะห์แสงเราก็เลยสนใจที่ผู้ผลิตเป็นหลัก
ครับผม ผู้ผลิต
ผู้ผลิตนะคะหรือเรียกว่าโปรดิวเซอร์หรือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้เรียกว่า autotroph
โปรดิวเซอร์ ครับผม ครับ
กระบวนการสร้างอาหารของเขาเนี่ยทำยังไง
อ่า
เล่าอย่างนี้แล้วกันต้นไม้หรือสาหร่ายเนี่ยเขาไม่ได้ไปซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่าฮะ เขาไม่ ก็จริงอันนี้พอพูดนึกออกเลยว่าตั้งแต่เกิดมา30กว่าปีไม่เคยเจอต้นไม้
ไม่ได้ไปเดินจ่ายตลาด
<laughs> มาเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ไม่ไปจ้ะ
ถ้าเจอนี่ขอถ่ายรูปนะ
ต้นไม้เขาจะทำหน้าที่สร้างอาหารด้วยตัวเองโดยกระบวนการสร้างอาหารของเขาเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบหลัก4อย่าง
อ่า อ่าฮะครับผม
พี่แม็กลองพูดซิใช้4ได้3 ใช้ 4ได้ 3 ใช้อะไร
ใช้สี่ได้สามอ้าวสี่ได้สาม
4ได้อะไร3อ่ะเริ่มต้นเลยนะ
มาเลยครับ
กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารของพืช
พี่วาอีกนิดนึงขอถามหน่อยเรียกเหมือนตอนเป็นเด็กได้ไหมกระบวนการสังเคราะห์แสงกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ไหม
อ่ะ เหมือนกันแค่มีคำว่าด้วย
อ่าฮะ
ไม่ต่างพี่แม็กไปกินข้าวกันกลับไปกินข้าวด้วยกันความหมายเหมือนไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ เออก็จริงนะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
โหไม่ต้องมาเรื่องเยอะนิดหน่อย
<laughs> อ่า คือคนอะเขาเข้าใจตรงกันว่ามันคืออันเดียวกันใช่ไหม
คืออันเดียวกันไม่จะมีคำว่าด้วยหรือไม่มีไม่ต่าง
เพราะมันไม่มีอย่างอื่นแล้วไง
มาจากภาษาอังกฤษคำว่า photosynthesis photo แปลว่าอะไร
มีอยู่แบบเดียว นะ ฮะ photo แปลว่าแสง
เก่งมาก syn คือสร้าง
syn คือสร้าง
เป็นการกระบวนการสร้างโดยอาศัยแสง
แสง นั่นแปลว่ามีแสงปุ๊บกระบวนการนี้จะมีได้แต่ถ้าไม่มีแสง
ก็ไม่มี
อด
นักเรียนค่ะอาหารเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นที่เราดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนต้นไม้ค่ะนักเรียนการที่จะสังเคราะห์แสงได้นะคะก็ต้องมีแสงดังนั้นต้องจำไว้เลยว่าสังเคราะห์แสงต้องเกิดเวลากลางอะไรคะ
ครับ ต้องมีแสงอ๋อ กลางวัน
กลางคืนไม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเมื่อไหร่ข้อสอบพูดว่ากลางคืนหยุด
คือไม่ต้องมาบอกว่ากลางคืนแบบมีเปิดไฟหรือไม่เปิดไฟ
ไม่ นะคือถ้าพูดว่ากลางคืนเฉยๆจุบแปลว่ามืด
กลางคืนคือไม่มืดคือมืดคือมืดอ๋อ
กลางวันคู่ขาแต่สุริยุปราคาตี เข้าใจไหมถ้ากลางวันก็คือสว่าง
โอเคโอเค โอเค
กระบวนการสังเคราะห์แสงถ้ามีแสงอย่างเดียวก็ไม่ได้ประโยชน์สิ่งมีชีวิตนั้นต้องสามารถดูดกลืนแสงได้
อ่าฮะ ดูดกลืนแสงได้อ๋อ
โดยใช้สารสีเขียวชื่อว่า
คลอโรฟิลอยู่ในคลอโรพลาสต์
เก่งมากดังนั้นครูจะไม่พูดว่าคลอโรพลาสต์นะ
อ่าฮะ
ครูจะพูดว่าสารดูดกลืนแสงคือคลอโร
ฟิล
ดังนั้นนะใช้สี่อย่างที่1คือแสงอย่างที่ 2คือสารสีเขียวที่สามารถดูดกลืนแสงเอามาใช้ประโยชน์ได้
โอเค ครับผม อ่า
ชื่อว่าคลอโรฟิลนะเป็นสารที่สามารถดูดกลืนแสงได้ทุกแสงยกเว้นสีอะไร
ครับ สีเขียว
ที่ไม่ดูดกลืนแสงสีเขียวก็เลยสะท้อนแสงสี
เขียวเข้าตาเรา
เข้า ใช่
อ๋อ
ครูพี่แม็กขยายความหน่อยสเปกตรัมมีกี่สี
ก็มีหลายสีก็แบ่งเป็น7ละกันนะครับม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ดาบ 7 สีมันดี7แสง
เกาะเพชรเจ็ดสีน้ำ
<laughs> เด็กไม่ทัน สีมีอะไรบ้างม่วง
<laughs> ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ครามน้ำเงิน ลุงกินน้ำนั่นเอง
ใช่คือพอมาปุ๊บเนี่ยคลอโรฟิลดูดหมดดูดดูดดูดยกเว้นเขียวปิ้ว
ใช่ ยกเว้นช่วงความถี่ของแสงสีเขียว
อ่า โอเค
ไม่ดูดเขาดูดแสงสีแดงดีมาก
อ่าฮะ อืม
ดูดแสงสีน้ำเงินดีมากครูพี่มาเห็นไหมว่าตอนนี้ประเทศจีนอ่ะ
อืม ครับผม
หรือประเทศเมืองหนาวที่บางประเทศที่เขาอยากปลูกต้นไม้ที่อยู่ในเมืองร้อน
อ่าฮะ ครับ
แดดไม่ดีบางวันโอ้โหมืดไว
อืม อ่าฮะ
บางวันสว่างไวผลผลิตไม่ได้ตรงตามต้องการ
อ่าก็คือแบบว่ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
ตัวบุกกระบองเพชรในที่ร่ม
อ่าฮะ
ก็อยากให้ต้นไม้เจริญดีก็มีการขายหลอดไฟ
หลอดไฟโอ้
สีอะไรสีอะไร
สีแดงสีมันเลือกสีได้น้ำเงิน
น้ำเงิน ไม่มีใครขายหลอดไฟสีเขียว
เพราะว่าพืชมันไม่ดูดสีเขียว
ไม่ชอบเขียว
โอ้โห
นี่ไงล่ะจริงๆแสงขาวที่ต้นไม้ที่เราก็เห็นอยู่แล้วมันก็มีทุกสีอยู่แล้วถูกไหม
นะฮะก็คือมีทุกสีมานั่นเองครับ
เพราะว่าคุณแม่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีทุกสีแต่คลอโรฟิลอ่ะก็ไม่ได้ชอบทุกสี
อ่าใช่ ครับผม
ก็คือไม่ดูดสีเขียว
อ่านะครับ
คราวนี้มีแสงละ
ครับผม
มีตัวที่ดูดกลืนแสงได้แล้วและสิ่งสำคัญมากในการที่จะสังเคราะห์แสงได้ต้องมีน้ำค่ะ
ต้องมีน้ำ
ถ้าไม่มีน้ำถ้าพืชไม่ได้ดูดน้ำกระบวนการสังเคราะห์แสงจบค่ะ
ครับผม คือต่อให้มีคลอโรฟิลมีแสงพร้อมละแต่ต้องซัดน้ำไปด้วยก่อนอืม
ฟิล ใช่ถ้าไม่มีน้ำพืชจะทำการโกรธ
ครับผม โกรธ
แล้วเครียด
แล้วเครียด
บีบมือ
บีบมือ
เกร็ง
ออก
และปล่อยสารที่ชื่อว่า abscisic acid
อ่าฮะ โอ้ทำไมชื่อมันต้องเป็นสารที่ไม่ดีแน่ๆเลยอ่ะเออ
ใช่เป็นสารชื่อย่อว่าเอบาแค่ดูชื่อดิ
เอ๊ะ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะ
เอบา
มันโกรธไง
<laughs> หลายคนเริ่มมองครูละใช่ครูบ้า
มันโกรธ
มันเป็นสารที่ทำให้ผักใบปิด เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากใบปิดยุ่งแล้วคราวนี้
<laughs> มันไม่ยอมคายน้ำไง
no
นะ
ปากใบปิดปุ๊บพืชจะต้องดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อ๋อ
ถ้าปากใบรับคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่เกิด
อ่าฮะ อ๋อ
เมื่อไม่มีอาหารต้นไม้จะมีชีวิตได้ไหมเมื่อไม่ได้กินอาหาร
อืมอ่าฮะก็ไม่ได้คือมันเริ่มต้นจากไม่มีน้ำก่อน
ใช่เริ่มจากไม่มีน้ำก่อน
ไม่มีน้ำปุ๊บปากใบปิด
น้ำมันไม่ได้เข้าทางปากใบนะ
คา อ่าเข้าทางราก
น้ำ ใช
แต่พอปากใบปิดปุ๊บเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ก็เข้าไม่ได้อ๋อ
่ ใช่
งั้นอันที่สี่ก็คือปัจจัยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะน้ำจะถูกดูดเข้าทางขนรากดังนั้นการลดน้ำนะคะเด็กๆลดให้ถูกลดที่ไหน
อืม ครับผม ลดที่ดิน
ใช่ลดที่รากน้ำจะถูกดูดเข้าทางขนราก
อืม อ่าฮะ
นะเข้าทางขนรากขนรากเรียกภาษาอังกฤษว่า root คือราก
รูท
ขนคือ hair root hair root hair คือขนรากนะและพอดูดน้ำได้พืชถึงจะยอมเปิดปากใบ
รูทแ ห้ง นะ ครับ ไม่งั้นเนี่ยพืชต้องปิดปากใบรักษาน้ำก่อนฉันหว่งฉันหวง
ใช ห่วงน้ำถูกต้องพืชจะปิดปากใบเมื่อไหร่ก็ตามที่ปิดปากใบเครียด
ฉันหวง นะครับ นะฮะ
ดังนั้นปลูกต้นไม้ต้องอย่าลืมนะวางที่มีแสง
นี่ ครับผมนะครับมีแส
จะลำไรหรือว่าไม่ลำไรก็แล้วแต่พืชแล้วแต่ชนิดเพราะว่าต้นไม้ก็ทุกชนิดก็ได้ชอบแสงไม่เหมือนกัน
ง นะฮะ โอเค ครับ
แต่ต้องมีสารที่ดูดกลืนแสงได้ด้วยนะ
นะฮะ
และก็ต้องเปิดปากใบ
ทีนี้ก็เหมือนกับเคยมีข้อสอบบอกว่าแต่ว่าทุกส่วนในพืชก็ไม่ใช่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้หมดใช่ไหมฮะ
ทุกส่วนไม่จำเป็นต้องสังเคราะห์แสงได้แต่ถ้าส่วนไหนมีสารสีเขียวสังเคราะห์ได้
อ่าฮะแต่ว่าพืชเนี่ยมันก็ควรจะต้องสังเคราะห์แสงได้บางส่วนในตัวมันแหละอ๋อโอเค
ใช่แต่ส่วนใหญ่สังเคราะห์แสงที่ใบ
ที่ใบ
แต่ต้นกล้วยไม้รากสีอะไรรากสีเขียวรากสังเคราะห์แสงได้
เอ
กระบองเพชรพูดเดี๋ยวนี้กระบองเพชรมีใบไหม
ไม่มี
เปลี่ยนใบไปแล้วใบจริงๆคือหนาม
เอ้าทำไมอ่ะ
หนามคือใบก็กระบองเพชรเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทราย
เออ
อากาศร้อนไม่อยากคายน้ำ
ครับ คือมันไม่อยากคายจนแค่ไม่ใช่แค่หุบปากเฉยๆนะ
ไม่ได้หุบปากเฉยๆ
ปาก
เปลี่ยนปากเป็นใบเปลี่ยนใบทอดเปลี่ยนใบเป็นหนามเลย
<laughs> เปลี่ยนไปเป็นหนามเลย
และสังเคราะห์แสงที่ไหนลำต้น
เพราะมันต้นเขียวไง
ใช
อ๋อพี่วาค่รับงั้นที่เขาเลี้ยงกล้วยไม้กันแล้วเขาเลี้ยงแบบว่าลอยๆอ่ะเพื่อให้รากมันได้โดนแสงใช่ไหม
ใช่ ให้รากได้โดนแสงและรากของกระบองเพชรเป็นรากหายใจด้วย
อ๋อ สุดยอดมากเลยนะไม่รู้มาก่อนเลย
สรุปเลยว่าพืชไม่ได้สังเคราะห์แสงทุกส่วน
ครับ
แต่ถ้าส่วนไหนที่มีสารสีสังเคราะห์ได้
อ่าฮะ
รากเขียวได้ต้นเขียวได้ใบเขียวได้ดอกเขียวได้กลีบดอกเขียวได้
อืม อืม อ๋อ โอเค อ่าฮะ
นึกออกไหม
ก็คือจังหวะไหนมีเขียวปุ๊บนั่นแหละ
ได้แต่ถ้ารากน้ำตาลไม่ได้ต้นน้ำตาลไม่ได้โอเคนะตอนนั้นปัจจัยที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงมีกี่อย่าง
นั่นแหละ <laughs> โอเคนะฮะ มีอยู่4อย่างครับเริ่มต้นด้วยแสง
ใช้สี่ แสงต้องมาอะไรต่อ
นะครับคลอโรฟิลล์
อะไรอีก
แล้วก็ต่อมาเป็นน้ำครับ
น้ำถูกดูดเข้าทางไหนคะ
แล้วก็ น้ำดูดเข้าทางขนราก
และต้องดูดอะไรอีก
ปากใบก็จะดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา
ปากใบภาษาอังกฤษเรียกอะไรจะเรียกว่าสโตมาตะ หรือสโตมาก็ได้ชื่อเต็มๆสโตมาตาหรือสโตมาก็ได้ปากใบก็เปิดเพื่อทำหน้าที่รับคาร์บอนไดออกไซด์
สโตมา สโตมาตา อ่าฮะครับ
จากนั้นใช้4ได้เท่าไหร่นะคะ
ได้3
3อย่างที่ได้ค่ะก็จะมีกระบวนการเปลี่ยนสารอนินทรีย์สารพวกนี้เรียกว่าสารอนินทรีย์
อะนินทรีย์
ใช่ให้เป็นสารอินทรีย์คาร์บอนไดออกไซด์มีแต่ธาตุคาร์บอนอย่างเดียวเรียกว่าสารอนินทรีย์ไฮโดรเจนอย่างเดียวอนินทรีย์
แปลว่าอะไรครับพี่วา อะนินทรีย์
แต่ถ้ามีคาร์บอนร่วมกับไฮโดรเจนเมื่อไหร่เรียกว่าสารอินทรีย์
ครับ สารอินทรีย์
ดังนั้นสารอินทรีย์คือธาตุที่มีคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ
คาร์บอนกับไฮโดรเจนอ๋อนี่ไงนะฮะ
ถ้ามีคาร์บอนเฉยๆ
ต้องมีทั้งคาร์บอนและไฮโดรเจนนะเดี๋ยวอย่างใช่ไหมครับอันนี้มีแค่ไฮโดรเจนไว้ไม่ใช่นะไว้มีแค่คาร์บอนอ๋อ
ใช่เป็นสารอนินทรีย์
โอเคเข้าใจละ
ดังนั้นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจึงเป็นกระบวนการเปลี่ยนสารอนินทรีย์ให้เป็นสาร
อินทรีย์
ดังนั้นหรือเราจะพูดได้ง่ายว่าผู้ผลิตเปลี่ยนสารอนินทรีย์ให้เป็นสาร
โอเค
อินทรีย์ สารอินทรีย์ที่พูดถึงคือน้ำตาลนั่นเอง
น้ำตาล
จำได้ไหมสารอาหารหลักก็คือน้ำตาลนั่นเอง
C6H12O6 เหรอครับ
O6 น้ำตาลจำนี้ค่ะน้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรต
น้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบคือคาร์บอน
ครับผม
ไฮเดรตคือไฮโดรแปลว่าน้ำ
อ๋อ
คาร์โบไฮเดรตก็คือคาร์บอนเนี่ย
มีทั้ง C กับ H ไง
ใช่รวมตัวกับน้ำ
อ๋อ โอ
ถ้า C เป็น
้
6 X ก็คือ 2 เท่าเห็นไหมคะ
อืม
12 O ก็ 6 เท่าเดียว ถ้า C 5 H เท่าไหร่คะ
โอ้
H 10
C5 ก็คูณ2เข้าไป
ใช่ H 10 O 5 แบบนี้เป็นต้น
นะครับ โอเค
นี่คือน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะ
ครับผมกลูโคส ไม่สร้างฟรุกโตสอย่างอื่นเหรอไม่ได้ชอบกินกลูโคสอย่างเดียว
เดี๋ยวกลูโคสมันจะก็น้ำตาลโมเลกุลเดียวมันก็จะไปรวมตัวกันเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่เป็นแป้งที่สะสม
อ๋อ ที่สะสมใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่า basic สร้างน้ำตาลกลูโคสก่อนนะ
นี่ไงนี่คือคำว่าอาหารที่เขาพูดกันใช่ไหมครับ
ใช่ อาหารเหมือนอาหารของเราไงอาหารที่เรากินก็คือพลังงานหลัก
ครับ
ในจานข้าวอะไรเยอะสุด
ข้าว
ข้าวถูกไหม
นี่ต้องแน่นต้องแน่นจาน
ใช่เหมือนเรากินข้าวถาดหลุมอะ
ทุกวันนี้กินข้าวเปล่านะ
หลุมใหญ่สุดคือข้าวหลุมอื่นว่าง
นี่เคยเห็นหลุมเล็กๆไหมอันนี้หลุมอันนี้หลุมใหญ่นะ
ใส่ข้าว
อันนี้หลุมอะไร
วิญญาณไก่
<laughs> หลุมแบบ
ผัดผักหลุมน้ำจิ้ม งงมากตอนเด็กค่ะผัด้ผักวิญญาณหมู
<laughs> หลุมเล็กโอ แสดงว่าที่เขาให้เรากินข้าวเยอะเพราะเราจะได้มีพลังงานเหรอค่รับ
ใช ก็เป็นหลักพลังงานหลักนะคะคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานที่เราใช้มากที่สุด
ครับ
ร่างกายเราจะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตก่อนแล้วก็เป็นไขมันแล้วสุดท้ายค่อยเป็นพลังงานจากโปรตีน
ฮะ ครับผม
จำไว้ลูกคามันทรีนพูดสิคามันทรีนนะแต่
คามันทรีน คามันทรีน
ต้นไม้ก็เหมือนกันสร้างพลังงานหลักในรูปคาร์โบไฮเดรตก็คือน้ำตาล
แต่นี่มันเพิ่งออกมาแค่อย่างเดียวเองนะครับพี่วาครับมันต้องออกมา3อย่างเหรอครับ
ใช่จากนั้นค่ะพืชจะเกิดกระบวนการแตกสลายน้ำโดยใช้แสง
แตกสลายน้ำเนี่ยโมเลกุลเนี่ยแยกออกก่อน
แสงเรียกอะไรแสงเรียกอะไรโฟอะไร
photo
photo สลายเรียก lyse ก็กระบวนการ
lyse
photo lysis แสงก็สลายน้ำ
สไลซ์อ๋อ photolysis ครับ
ได้ก๊าซออกซิเจน
นี่ไง
ดังนั้นออกซิเจน
บอกแล้วไงว่ามันได้ออกซิเจนโหมาทำเป็นเถียงไอ้พวกนี้เดี๋ยว
ใช่แต่ต้นไม้ของเธอเธอปลูกในบ้านบ้านไม่ค่อยมีแสงและเธออยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนเธอต้องนอนกับเขาตอนกลางคืนมีแสงไหมน้องแม็ก
โอ้ไม่มีเนอะ
ไม่มีถ้าไม่มีต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเขาสร้างอาหารได้เขาก็ต้องหาย
ใจ
การหายใจคือการปล่อยคาร์บอนได
ออกไซด์เอ้าเขาปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเราเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเราทำได้เขาก็ทำได้
ชีวิตใช่ไหมครับ
เขาสร้างอาหารได้แต่เราสร้างไม่ได้เขาเก่งกว่าเรานะเยอะมากแต่เขาปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้น้องแม็กตอนกลางคืนและคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ออกมาอีก
เขาเหยอะมากเลยนะเขาเหยอะ แม้จะสู้ปล่อยสู้
สลบเลยทำไมถึงตื่นมาสะลึมสะลือ ทำหน้าง่วงทุกวันดังนั้นคุณพี่แม่ขาฝากไว้นะออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสงมาจากการแตกตัวของน้ำน้ำแตกออกได้ออกซิเจน
เหมือนแม็กนี่แหละ ครับ น้ำ ซิเจนน้ำแตกออกได้ออกซิเจน
ได้ออกซิเจนน้ำแตกออกได้ออก
น้ำแตกออกได้ออกซิเจน
ดังนั้นออกซิเจนไม่ใช่ออกซิเจนตัวนี้นะเป็นออกซิเจนตัวนี้นะ
อ่าฮะ โอเคครับตรงนี้สำคัญมากอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าออกซิเจนที่ได้มาเนี่ยมาจากน้ำ
ใช่ ใช่ไม่ได้มาจาก CO2
ครับผมงั้นแม็กเดานะครับว่าไอ CO2 เนี่ยมันก็คงจะไปเกิดเป็นน้ำตาลนั่นเหรอครับ
เย้เก่งมากค่ะ
เรื่องแค่นี้ธรรมดา
อ่ะ และสุดท้ายพืชก็ต้องมีการคายอะไรออกมา
คายน้ำ
ใช่ น้ำก็ต้องถูกคายทางปากอะไรเหมือนเดิม
ปากใบ
รวมทั้งออกซิเจนก็ออกทางปากใบด้วย
อ๋อเพราะนาแปลว่าก็ปากใบเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำไอน้ำออกมา
เอา ใช
ออกซิเจนออกมานะครับ
่ และก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
เข้าไปโอเค
ดังนั้นปากใบสำคัญมาก
นี่แสดงว่านี่ครบ4ละ1 2 3 4แล้วก็ปล่อยออกมาสร้างได้ 3อย่าง1
สามอย่าง
2 3ครบถ้วนนะครับ
เก่งมากนี่คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง
แต่ว่า พี่วาแม็กสังเกตเห็นอย่างหนึ่งก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันต้องใช้น้ำ
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็ยังปล่อยน้ำออกมาด้วยแปล่ว่าน้ำที่เราดูดเข้ามาทางรากจุ๊บจับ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 สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะใช้เสร็จละ
ใช อ่ะฮะ ใช่ค่ะ
มันก็ไปปล่อยออกข้างบน
ใช
มันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ของน้ำใช่ไหมครับจากล่างขึ้นบนอ๋อ
่ ใช่ค่ะ ใช่ทิศในการลำเลียงน้ำน้ำเนี่ยจะถูกดูดทางขนราก
ครับ
และเข้าสู่บริเวณที่ชื่อว่าท่อไซเลม
ท่อไซเลมอันนี้คุ้นๆเลย
ไซเลมเป็นท่อลำเลียงน้ำ
ไซเลมก็ต้องอยู่ในลำต้นใช่ไหมครับพี่วาครับ
ใช่แล้วอย่างนี้จะครูจะพี่ว่าจะบอกพี่แม่อย่างนี้ว่าพืชชั้นสูงอ่ะอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เหยอ
สิ่งมีชีวิตจะมีชั้นต่ำชั้นสูงพืชก็ต้องมี
เหยอ
พืชเนี่ยเราจะแบ่งพืชเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือพืชที่ไม่มีท่อลำเลียง
ไม่มีท่อลำเลียง
เราอาจจะเรียกว่าพืชชั้นต่ำอันนี้ครูไม่ได้บูลลี่นะเป็นคำพูดที่เขามีมาอยู่แล้วนะศัพท์จริงๆเลยนะ
เป็นสัตว์จริงๆเลยเป็นสัตว์เลย
พืชชั้นต่ำคือพืชที่ยังไม่มีท่อลำเลียงเช่นพวกมอส
ครับ
hornwort liverwort ต้นจะเล็กสังเกตไหมคะภูมิแม็ก
คือมันไม่มีระบบลำเลียงมันจะสูงไม่ได้นะ
ใช่มันจะสูงไม่ได้น้ำจะไปไม่ได
สูงปุ๊บเนี่ยข้างบนขาด้น้ำเลยนะ
ถูกต้องเพื่อเกิดการออสโมซิสอย่างไกลๆนำแพร่เข้ามาต้นไม้ถึงเซลล์ทุกเซลล์
อ๋อ ออสโม้ซิสอย่างใกล้ๆ ไปไกลไม่ไหว
ไม่ไหวต้นก็เล็กเพราะฉะนั้นมอสมีเมื่อไหร่ตรงนั้นต้องชื้น
ครับผม
มอสเป็นพืชกลุ่มที่
นึกออกเลยมี
ท่อลำเลียงไม่มีแต่พืชที่มีท่อลำเลียงเนี่ยก็จะมีท่อลำเลียง2แบบด้วยกัน
<laughs> อ่าฮะ ครับ
น้ำเนี่ยจะถูกดูดเข้าทางขนรากและลำเลียงผ่านทางท่อไซเลม
ครับ ท่อไซเลมนะครับ
ลำเลียงจากรากขึ้นบน
ล่างขึ้นบนครับผม
ใช่ท่อลำเลียงไซเลมนะลำเลียงจากล่างขึ้นบน
ครับ
ไซเลมเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่อที่ประกอบได้หลายกลุ่มเซลล์คุณพี่แม็ก
เนื้อเยื่อคำนี้มาแล้วจากการจำได้พี่วาเคยพูดว่าเนื้อเยื่อไว้ตั้งแต่คลิปแรกอ๋อนะฮะ
ใช่ พืชเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อเวลาเราเรียนเนี่ยจะเรียนเรื่องพืชเวลาเรียนเรื่องพืชบทแรกของพืชเลยนะเนื้อเยื่อพืช
ครับผม เนื้อเยื่อของพืช
ใช่แต่เราเรียนสาระไม่เคยมีเรื่องเนื้อเยื่อร้องไห้ไม่ใช่พืชอยู่ดี
สาหร่ายนี่ไม่ <laughs>
ไซเลมเนี่ยก็จะมีท่อลำเลียงนะ
ครับ
เป็นชื่อของท่อลำเลียงน้ำนะมันก็จะมีท่อที่ชื่อว่า
อ่าฮะ
เทขีด
เทขีด
กับท่อที่ชื่อว่าเวสเซล
เวสเซล
เทขีดเนี่ยเป็นท่อที่พบในพืชที่มีท่อลำเลียง
เทขีดเป็นท่อที่พบในพืช
ท่อ พืชที่มีท่อลำเลียง
ก็ย้อนกลับไปมันคือพวกมอสพวกนี้ไม่มี
ไม่มี นะมอสไม่มีเทขีดไม่มีเวสเซลเลยไม่มีไซเลมเลย
ครับผม
แต่พืชดอกเป็นพืชที่ไฮโซที่สุด
เขาบอกว่าเป็นชั้นสูงสุดเลยใช่ไหมฮะ
ย่าพืชดอกเป็นพืชที่มีมาตรการสูงสุด
อ๋อ ใช่ไหม
ถ้าใครพูดดอกยิ้ม
อื
<laughs> ไฮโซ
มเหยอะเลยนะอืม
นึกออกไหมคะ
ครับผม
พืชดอกก็จะมีเวสเซล
ครับ
คราวนี้ท่อเดียวไปท่อลำเลียงรวมกันเรียกว่าไซเลม
ครับ
ก็จะเลียงน้ำจากข้างล่างเนี่ยไปยังส่วนต่างๆที่พืชต้องการ
อ่าฮะ
รากทำหน้าที่ค้ำจุนดูดน้ำ
ค้ำจุนและดูดน้ำ
ลำต้นลำเลียงลำต้นทำหน้าที่ลำเลียง
ลำเลียงลำต้นลำเลียงลำต้นลำเลียง
ลำเลียงไปให้ใบดอกผลโอเคไหม
ครับผม
ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง
ครับ
คราวนี้ใบก็เป็นคนสร้างใครคะ
ใบก็เป็นคนสร้างอาหารนะครับสร้างอาหาร
อาหารครูพี่แม็กถ้าครูพี่วาวาดอย่างนี้ค่ะ น้ำลำเลียงขึ้นไปหายอดไปหาใบทันไหม
น้ำลำเลียงขึ้นจาก
ล่างขึ้นบน
ร่างขึ้นบน
ไปหาใบใบทำหน้าที่สร้างอาหารอาหารนั่นคือน้ำตาลกูเลยนะ
อาหาร กลูโคสครับผม
แล้วน้ำตาลก็จะลำเลียงในท่อที่ชื่อว่าโฟเอม
โฟเอม
ท่อลำเลียงมี2แบบไซเลมและก็โฟเอม
อ๋อใช่ใช่ใช่ ไซเลมเป็นท่อที่ลำเลียงน้ำ
ใช่และลำเลียงแร่ธาตุ
งั้น อ๋อและท่านก็ต้องมาจากดินด้วย
มาจากดิน
อืมฮะ
โฟเอมเป็นท่อลำเลียงอาหาร
อาหาร
คราวนี้ท่อลำเลียงอาหารเนี่ยมันแปลกตรงนี้ค่ะคือใบตรงนี้เป็นคนสร้างอาหารใช่ไหมแม็ก
ครับ ครับ
รากก็ต้องการอาหารหิวข้าวเหมือนกัน
จะให้ฉันแบบมาดูดน้ำอย่างเดียวนี่
นั่น ไม่ได้ฉันก็ต้องการข้าว
ไม่โอเค อ่า
ลำตาลก็ต้องลำเลียงลงให้ราก
อ๋อ
ยอดดอกฉันก็ต้องหิวข้าวเหมือนกันแสดงว่า
อาหารที่สร้างแล้วเนี่ยอย่าใช้คนเดียวส่งไปให้คนที่เขาหาน้ำด้วยส่งลงไป
ใช่แล
อื้
วขึ้นส่งขึ้นด้วย
ม อ่าฮะ
ส่งไปยังส่วนที่ต้องการดังนั้นท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารไม่เหมือนกันละ
อ่าฮะแยกละแยกละ
ท่อลำเลียงน้ำน่าดูดขึ้นอย่างเดียว
ครับผม
ลำเลียงอาหารทำหน้าที่ทั้งขึ้นทั้ง
อ๋อก็คือเช่นใบที่มันอยู่กลางๆหน่อยก็อ่ะส่งขึ้นไปด้วยส่งลงด้วย
ลง ส่งขึ้นด้วย
โฟลเอมท่อลำเลียงอาหารไซเลมท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุโอเคค่รับผม
ใช โฟเอมเนี่ยลำเลียงอาหารอาหารที่พืชสร้างคือน้ำตาลกูเลยคะ
กลูโคสครับผม
แต่ว่ามันมีการทดลองของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาไปเจอต้นแมลงตัวหนึ่งชื่อว่าเพลี้ย
เพลี้ย
เพลี้ย <laughs> เพลี้ยเป็นแมลงนะคะที่ปากแหลมมากพี่แม็ก แมลงตัวอื่นนะเขากินน้ำหวานจากดอก
อืม
น้ำหวานมันน้อยเพลี้ยเนี่ยแปลกมากคุณพี่แม็กเขาดูดน้ำที่ท่อ ลำเลียงเขาเลย
คือ
ดูดที่โฟเอมเลย
ตรงดอกอะมีแต่น้อยฉันมาเจาะตรงท่อลำเลียงนี้เลย
น้อย ใช่ดูดเลย
เออมันก็ฉลาดเนอะ
ดูด แล้วน้ำตาลอ่ะมันค้างอยู่ตรงก้น
อ่ะน้ำตาลค้างอยู่ตรง
เขาดูดกิน กินเข้ามาน้ำตาลมันชุ่มฉ่ำเต็มตัวเหลือค้างตรงก้นมัน
ครับ ตรงก้น
ใช่เราจะเห็นเพลี้ยเนี่ยก้นมันจะใสๆมีน้ำตาลอยู่
อืม
นักวิทยาศาสตร์ไปเจาะเอาน้ำตาลเนี่ยมาศึกษา
นะ
ปรากฏว่าไม่ใช่น้ำตาลกลูโคส
อ้าว
อ้าว
ก็มันดูดกลูโคสมานะ
พืชสร้างกลูโคสใช่ไหม
แล้วก็ดูดกลูโคสมาจากโฟลเอมเนี่ย
แต่ไม่ใช่ปรากฏว่ามันกลายเป็นน้ำตาลซูโครสคือเป็นน้ำตาลทราย
อ้าว จริงเหรอจากกลูโคสเนี่ยนะ
ดังนั้น เราต้องท่องแบบนี้ค่ะพืชสร้างกลูโคสขนส่งและในรูปซูโครสใหม่ค่ะ
อ๋อ อ้าวพืชสร้างกลูโคสแต่ขนส่งในรูปซูโครส
กรูกรู แอวแอว
อ๋อ คือไปดูเพี้ยมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ่มันไม่ใช่กลูโคสนะมัน่ซูโครสนะครับ
ใช ใช น้ำตาลทรายในอีดีนั่นเอง
อื มนะฮะ
มันก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะตูดเพลี้ยเนี่ย
อืม
เวลาพืชเนี่ยขนส่งไปที่รากเช่นรากใหญ่ๆหน่อยรากใต้ดินนะเขาจะเก็บน้ำตาลในรูปของแป้งเฮ้ย
<laughs> นะฮะ ครับผม แป้งเอ้าเดี๋ยวก่อน
พืชสร้างกลูโคส
มัน เริ่มเยอะละ ส่งในรูปซูโครส
ขนส่งในรูปซูโครสเก็บสะสมในรูปแป้งจำง่าย
สม ในรูปแป้ง
พืชสร้างกลูโคส
สร้างซูโครส ส่งในรูปซูโครส
ขนส่งในรูปซูโครสเก็บสะสมในรูป
สะสมในรูปแป้ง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 โอ้
ใช่
แสดงว่าเรากินแป้งแล้วก็คือกินต้นกำก่อนหน้านั้นคือมันเป็นกลูโคสมาก่อนตั้งแต่ตอนแรก
ใช่สุดท้ายเวลาเรากินแป้งก็จะได้น้ำตาลเป็นพลังงานหลัก
แม็กพอพี่วาพูดปุ๊บแม็กนึกออกเลยตั้งแต่เด็กนะบอกว่าพืชสร้างอาหาร
อืม
พอมามอต้นนะบอกพืชสร้างแป้ง
อืม อืม
แล้วก็ค่อยมาละเอียดขึ้นเป็นกลูโคสจริงๆมันก็คือความหมายเดียวกันโอ้
เออ ใช่มันก็คือคาร์โบไฮเดรต
<laughs> ทำไมเขาไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ
โมเลกุลเล็กโมเลกุลคู่แล้วก็โมเลกุลใหญ่นั่นเองค่ะ
อ๋อโอเค เข้าใจแล้วนะฮะเนี่ยสุดยอดมากๆพี่วาแม็กขอนิดนึงครับเรามาพูดถึงตรงปากใบ stomata นิดนึงนี่ใช้ไฮโซนะ
ปากใบเมาส์ลีฟ
เมื่อกี้มีคนบอก mouth leaf ใครสักคนหนึ่งแถวนี้
<laughs> ใช่ชื่อแม็ก
stomata stomata นะฮะคือการที่พืชมันจะคายน้ำออกหรือว่านะครับมันจะรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาเนี่ยมันต้องมีการเปิดปากใบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็น่าจะมีปัจจัยในการว่าจะเปิดไม่เปิดใช่ไหมฮะแต่ว่าหนึ่งอย่างเลยก็คือน้ำละพี่วาวบอกมาว่าถ้าน้ำน้อยเนี่ยมันไม่อยาก
อือหือ
แบบจะคายน้ำออกมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีแสงนะคะหนึ่งก็คือน้ำใช่ไหมเป็นปัจจัยหลักถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้ำในดินน้อยปากใบปิดทันที
น้ำครับ คือหาน้ำไม่ได้ละฉัน
มาปิดเครียดเครียดใช่ห่วงไม่อยากเสียน้ำสังเกตไหมพี่แม็กเวลาที่อยู่เราอยู่ในหน้าแล้งอะค่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อน ครับผม ครับ
ต้นไม้อะอาจจะเช่นบ้านพี่ว่าปลูกเฟื่องฟ้าจะรู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยคือหน้าแล้งแล้ว
รู้ละดูจากต้นไม้
รู้ละเพราะว่าใบเฟื่องฟ้าจะหล่น ต้องกวาดตลอดแม่บอกไปกวาด
อืม คือฉันต้องทิ้งใบก่อนละจ้ะไม่ไหวแล้วจ้ะอ๋อนะฮะ
ใช่ไม่ไหวแล้วไม่อยากมีใบแล้วนะเราตอนนั้นที่ต้นไม้ใบเฟื่องฟ้าร่วงเลยนะเหลือแต่ก้านเลยนะร้องไห้
นะฮะอืม
นึกว่าตายเพราะว่าเรารดน้ำตลอดด้วยไหมแต่รดเท่าไหร่มันไม่พอมันแดดมันแรง
อ่าฮะอ่าฮะ แดดมันแรงมาอ๋อก็คือพอแดดแรงมันก็ยิ่งคายเยอะเพราะมันมีใบ
ใช
งั้นในเมื่อ่แดดแรงฉันเอาใบออกไปก่อนอ๋อเออมันมีเหตุผลเนอะ
ใช่เพราะไม่อยากสูญเสียน้ำถึงฤดูที่มันมีน้ำมากต้นไม้ก็ผลิใบใหม่
อ่าฮะอ๋อ
ฉลาดมาก ลมด้วยลม
ลม
ลมเบาๆ
ครับ
อากาศนะพาน้ำออกไป ตรงนี้เหลือไม่มีน้ำก็คายน้ำได้ดีแต่ถ้าลมแรงปิด
อ่า อ๋อ โอ้โหนะฮะ
ต้องลมเบาๆ
ก็คือมีน้ำแล้วมีแสงแล้วมีลมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ความร้อนเกี่ยวไหมครับพี่วา
มา
อุณหภูมิใช่ไหมฮะพวกอุณหภูมิเพูราะพวกนี้ก็
อุณหภ มิ
แสดงว่าต้นไม้แต่ละอย่างอ่ะมันก็จะชอบอยู่ไม่เหมือนกันอ๋อนี่ก็คือปัจจัยนะครับ
ก็ชอบไม่เหมือนกันใช่แล้ว และต้นไม้มันก็จะมีปากใบพิเศษนะหลายแบบพืชปกติที่ได้รับน้ำปกติก็จะมีปากใบอยู่บนผิวใบ
อ่าฮะ ปากใบอยู่บนผิวใบ
แต่พืชที่แบบอยู่ในที่ที่น้ำมากปากใบก็จะยกสูงขึ้นมา ยกสูงเพื่อปล่อยน้ำได้เยอะ แต่พืชบางทีที่มีเช่นพืชที่แบบว่าอยู่ในต้นแบบบริเวณที่น้ำน้อยก็จะมีปากใบจมอยู่ในใบไม่อยากคายน้ำอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อพูดง่ายๆเลยว่า พืชที่มันวิวัฒนาการมาในแต่ละพื้น่ที่เนี่ย
ใช ใช่ก็แตก
ปากใบมันก็ถูกออกแบบต่างกันอ๋อเออสุดยอดเลยอ่ะ
ต่างกันด้วยใช่ อย่างนี้จะบอกอย่างนี้อยากให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงคือปากใบเนี่ยค่ะมันคืออะไรคุณแม่ฟังพี่มานะ
ครับ ครับ ครับ
พืชเนี่ยมันจะมีผิวนะคะผิวเซลล์ผิวของมันเนี่ยอยู่รวมกันเป็นเนื้อเยื่อที่ชื่อว่า epidermis
epidermis โอ้คุ้นๆครับ
epi แปลว่าข้างนอกข้างบน dermis คือผิว
ครับ
นะถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือหนังกำอะไรคะ
หนังกำพร้า
ใช่หนังกำพร้ากลุ่มเซลล์
โอเค
epidermis เนี่ยเป็นเซลล์เรียงตัวเป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะพี่แม็กชั้นเดียว
เรียงตัวเป็นระเบียบ
คราวนี้กลุ่มเซลล์ epidermis ที่ใบค่ะมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์รูปถั่ว
ครับ อ๋อเออมันเหมือนถั่วจริงๆเลยเนอะ
เป็นเซลล์รูปถั่ว
มันเหมือนถั่วมากเลยอ่ะ
และ epidermis ปกติไม่มีคลอโรพลาสต์ขาวๆ
ไม่มีคลอโรพลาสต์อ่ะก็คือไม่มีสีเขียวโอเค
ไม่มีสีเขียวแต่พอเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์รูปถั่วแล้วมีสีเขียวมีคลอโรพลาสต์
โอ้
และ
<laughs> สีเขียว
พอเปลี่ยนไป epidermis ที่กลายเป็นเซลล์รูปถั่วเปลี่ยนชื่อนะ
นะฮะ
guard cell
guard cell
guard cell หรือเรียกว่าเซลล์คุม
อ๋อ งั้นขออีกรอบนึงฮะอันนี้ epidermis
คุมอะไร
นะครับเปลี่ยนเป็นรูปถั่วแล้วก็มีสีเขียวด้วยเป็น
ใช่
guard cell เซลล์คุม
แล้วคุมรูตรงนี้ค่ะรูตรงนี้คือปากใบ
อ๋อ
ดังนั้นเวลารูภาพปากใบไม่ใช่ทั้งหมดนะแปลว่าปากใบรูนี่คือปากใบ
อ่าฮะอ๋อใจรัดไม่ อ๋อนี่คือปากใบนี่คือปากใบแต่ตรงนี้เรียกว่า guard cell โอ้ล้ำลึกมากนะฮะ
เย่ ครูพี่แม็กดูหน้าพี่ครูพี่บานี่คือ
ครับ
epidermis
epidermis
epidermis อยู่ในเซลล์รูปถั่ว เรียกว่า guard cell
guard cell
แต่รูตรงนี้เรียกว่า
อันนี้ไปโดนใครต่อยหรือเปล่าทำไมปากแตกทำไมปากแตก
ปากใบ ถ้าเกิดว่าเซลล์คุมติ่งปากใบเปิด
โอ้
ถ้าเซลล์คุมปากใบปิดแปลว่าปากใบถูกควบคุมด้วยเซลล์คุม
อ๋อ เซลล์คุมนั่นเองนะครับโอ้โหได้ความรู้มาเยอะมากจากที่ตอนแรกนะสงสัยแค่เรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงอย่างเดียวนะฮะมาตอนนี้เนี่ยคือมันเกี่ยวข้อง
นะกันหมดมันเชื่อมโยงกันหมด
กันไปหมดเลย นะตั้งแต่รากจนขึ้นมาถึงปากใบนะครับมีการคายแก๊สแล้วก็รับแก๊สเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องนะฮะนำมาเขียนเป็นเลคเชอร์นั่นเองนะครับตกลงก็ไม่ได้กลับไปเถียงกับเขาแล้วเพราะว่านะไม่อยากแล้วเพราะอายเขา <laughs> แล้วต้องกลับไปเอาต้นไม้ออกจากบ้านด้วย
ใช่ค่ะ อือหือ <laughs> ไม่อย่าไปเลยอายเขาเนอะอายเขา นะ ใช่เอาออกจากห้องนอนนะ
เดี๋ยวไปไว้ในห้อง เอาไปออกจากห้องนอนไปห้องนอนพี่วาแทนนะ
<laughs>
ขอบคุณพี่วามากเลยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จากที่สงสัยแค่เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมันก็ได้ความรู้มาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลำเลียงน้ำการลำเลียงสารอาหารนะครับรวมถึงการคายน้ำด้วยนั่นเองครับความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันไปหมดเลยครับและเราก็ได้นี่เลยครับเทรมเลคเชอร์ของเราออกมานะครับจดตามกันหรือเปล่าและเตรียมตัวนะครับพบกันในครั้งหน้านะครับอย่าลืมหยิบปากกาให้พร้อมแล้วมาวาดวิทย์กันครับ โปรดิวเซอร์ที่แบบว่าจัดกองถ่ายเลยทำละคร
No <laughs> ใช่
คนนี้นี่แบบว่าเป็นพวก <laughs> ละคร
ผู้ผลิตนะคะ
ของผู้ผลิตคุณ
EP แปลว่าข้างนอกข้างบน
ครับ
เดิมนี้คือผิว
ครับ
นะถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือหนังกำอะไรคะ
หนังกำพร้า
ใช่หนังกำพร้าหนังกำพร้าจะมีอีกชื่อหนึ่งนะพี่แม็ก เขาจะเรียกว่าหนังอะไร
หนัง
หนังถือมีดกำพร้า เห็นไหมเงียบทั้งห้อง <laughs> ช่วยตัดเสียงกาให้หน่อยนะคะตรงนี้
นะฮะคือลากมีดไปเลย
ใช่กำพร้าหรือว่าเป็นหนังที่ไม่มีพ่อแม่ก็มีเรื่องนี้ไม่เล่นแล้วนะคะ
หนังกำพร้า เอา